สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิพามาเปลี่ยน หลอดไฟ หน้าของ isuzu TFR ครับ อันนี้ลูกยางของตัวนี้ นี่เป็นสปริงของตัวนี้ สปริงตัวนี้มันจะอยู่จังซี่เลย ไว้ล็อกหลอดไฟครับ นี่ไว้ใช้ล็อกหลอดไฟ นี่เก็บไว้ก่อนครับ นี่ของ ตัวนี้ อันนี้ตัวใหม่ ตัวใหม่มันจะเป็นจังซี่ครับ ตัวใหม่ครับ นี่เปลี่ยนเข้าไปแล้วครับ นี่ของใหม่ครับ นี่เปลี่ยนไปแล้วนี่ครับ ที่มีน็อตอยู่4ตัว นี่ของใหม่ครับ ไฟเลี้ยวมันเก่าจะได้เปลี่ยนใหม่กันครับนี่มันเก่าแล้วครับ เปลี่ยนใหม่ ไปสั่งมาเปลี่ยนใหม่อยู่ เพราะว่ามันก็มีอย่างโบงๆที่เราถอดออกมาครับ นั่นประกอบเข้าไปเองสิแหละมันก็เป็น ของมันอยู่แล้ว นี่ครับโอ้จะตามใหม่ isuzu TFR รถเก่าก็อยากได้ใหม่ก็ต้องแต่งใหม่ครับพี่น้องครับ รถเก่าอยากได้ใหม่ก็ต้องแต่งใหม่ อันนี้เป็นนี่แอร์ อันนี้เป็นกรองแอร์ อันนี้เป็นแต่ ทั้งสองอันนะพี่น้อง แต่วงเอาละครับ เดี๋ยวประกอบกันครับ ประกอบแล้วอันนี้คือสายไฟนี่สายดินสายไฟสายหลอด จะมีน็อตหนึ่งตัวนี่ครับตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ที่ของตัวนี้ หนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ข้างล่างสองตัวก็นี่แหละครับเปลี่ยนง่ายๆครับ ของ isuzu TFR ครับ สวัสดีครับแค่นี้ละ บายบายประกอบกัน ขออนุญาตประกอบกันนะครับเด้อ